ผมมาทั้งทีนะ ผมมี gift voucher ห้องพักมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ฮะความพิเศษถ้าแช่อ่างน้ำนะครับ แล้วก็
ชิล
นั่งชิลเลย
ใหญ่มาก นี่เตียงแบบ
เตียงเราเรียกว่าไซส์ฮอลลีวูด
โห Hollywood size อย่างเงี้ยเหรอพี่
ใช่ฮะเน้นให้แบบนอนแล้วแบบ
คือแทบจะเหมือน king size สองอันต่อกันอะ
เกือบเกือบเลยฮะ
เตียงสองชั้นไม่ได้แคบนะคุณผู้ชมเตียงใหญ่เลยนะ
ใช่ครับ ครับ
ตัวผมสูงๆเงี้ยนอนได้สบายอะไรอย่างเงี้ย
สบายเลยฮะ
พี่อร่อยหมดเลยอะพี่อันพูดจริงๆนะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
ผมอะอะไรไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย แต่อันเนี้ยอร่อยหมดเลยอะ
ครับ
เตียงดูดวิญญาณเลย
ใช่ฮะ
หลับสบายมาก โหสปริงดีมากเลยพี่
<laughs> ครับ
โห ห้องนี้สวยมากเลยอะ
วิวจะเห็นหมดทุกอย่างเลย